ที่ 15 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 เวลา 10:15 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังอนุสาวรีย์วีรชนจัตุรัสเทียนอันเหมิน โดยมีนายซุนเหวยตงรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศ สาธารณรัฐประชาชนจีน นายเหวินเซียน รองนายกเทศมนตรีกรุงปักกิ่ง พลตรีเหลียงเฟิง รองผู้บัญชาการกองทหารรักษาการกรุงปักกิ่ง รอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จโอกาสนี้ประทับยืนหน้าพวงมาลาเพื่อทรงรับการถวายความเคารพจากนายทหารจีนผู้เชิญพวงมาลา จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระดำเนินขึ้นไปยังฐานอนุสาวรีย์วีรชน ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางพวงมาลา จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงคำนับและประทับยืนสงบนิ่งไว้อาลัยแก่วีรชน ซึ่งเป็นธรรมเนียมปฏิบัติสำหรับพระประมุข หัวหน้ารัฐบาล และคณะผู้แทนต่างประเทศระดับสูงที่เสด็จพระราชดำเนินหรือเดินทางเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการ อนุสาวรีย์วีรชนเป็นอนุสรณ์สถานแห่งชาติของสาธารณรัฐประชาชนจีน ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของจัตุรัสเทียนอันเหมิน ก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช 2501 เพื่ออุทิศแด่วีรชนที่สละชีวิตในการต่อสู้เพื่อชาติในหลายเหตุการณ์ที่สำคัญของจีน ด้านหน้าจารึกข้อความภาษาจีน เหรินหมินอิงสงหยงฉุยปู้ซิว สลักจากลายมือของนายเหมาเจ๋อตง อดีตประธานพรรคคอมมิวนิสต์จีน และผู้ก่อตั้งสาธารณรัฐประชาชนจีน มีความหมายถึงเกียรติยศชั่วนิรันดร์จงมีแด่วีรชน ด้านหลังมีจารึกข้อความสดุดีวีรชนที่สลักจากลายมือของนายโจเอินไหล อดีตนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐประชาชนจีน